สวัสดีครับวันนี้ผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม Offcollector ครับวันนี้เหมือนเดิมนะ มองเสียงหน่อยวันนี้นะครับก็จะ มาให้ดูของว่าเรารับซื้ออะไรได้บ้างนะครับก็ฝากบริการไว้ด้วยนะครับมีรับซื้อแล้วก็รับจำนำสำหรับคนที่เขายังไม่อยากขายนะครับนี่จริงๆต้องมีมามากกว่านี้นะอันนี้เป็นของแฟลชอย่างเดียวผมบอกเลยแฟลชนี่แม่งส่งเช้าสุดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ค่าโปรโมทอะไรเลยนะครับคือแฟลชเนี่ยจะมาส่งตั้งแต่เช้าเลยก่อนเที่ยงนะครับที่ที่เหลือที่อื่นนะสี่โมงเย็นหกโมงเย็นคือมันจะทั้งวันอยู่แล้วผมก็มันไม่รู้ทำไมว่าช้าเลยนะอันนี้แฟลชก็เดี๋ยวนี้คนเริ่มส่งแฟลชค่อนข้างเยอะนะครับก็ใช้ได้เลยแต่ผมไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะแต่อันเนี้ยมันเร็วแล้วก็ถึงครบไวนะฮะ รวดเร็วมากอ่ะเดี๋ยวผมเรามาแกะดูนะครับสำหรับกติกานะครับถ้าใครอยากจะส่งมาก็ส่งเป็นรูปนะครับแล้วก็ไซส์ detail ราคาตำหนิอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาคร่าวๆก็ได้นะครับส่งมาทางข้อความใน inbox แล้วก็ลองเปิดราคาคร่าวๆที่คุณอยากจะได้ดูถ้ามันราคาใกล้เคียงกันแบบในใจผม สามพัน ในใจคุณแบบ แปดพัน นี้คงจะไม่ไหวนะฮะถ้า สามพัน สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ยเออใกล้เคียงกันได้จบเนี่ยได้เสียแน่นอนเพราะผมซื้อทุกวันนะบางคนบอกเอ้ยพี่ออฟซื้อหรือเปล่าโพสต์รับนี่รับเอาเท่ๆหรือเปล่าคือรับซื้อจริงๆนะซื้อจริงๆแล้วซื้อได้เยอะด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันอย่างตัวนี้นะฮะนี่ อย่างตัวนี้นี่ก็เป็น Pearl Jam มัดย้อมซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ซื้อหรอกแต่ผมก็ซื้อนะครับเป็น Pearl Jam เอ๊ะเขาเขียนเอ๊ะทำไมเขาไม่เห็นไม่เห็นมีสลิปมาเลยวะ ไม่ได้พับมานี่ฮะ ก็สวยดีนะฮะเป็นตะเข็บเดี่ยวเป็น tie-dye ด้วยนะครับเป็นมัดย้อมนะครับผมก็ซื้อไว้นี่นะครับตัวแรกเป็นของแท้คือจบครับเพราะว่าอนาคต เฮ้ยทำไมเขาไม่เห็นมีเขียนอะไรมาให้เลยอ่ะ นี่ฮะข้อผิดพลาดอย่างนี้ก็ต้องรอเงินช้าหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เขียนอะไรมา ก็จะช้านิดนึงนะครับป้านะฮะ Pearl Jam ตัวต่อมานะ อันนี้เป็น เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมก็ซื้อนะครับอันนี้คืออันเนี้ยเขาเรียกว่ายิบย่อยนะฮะเนี่ยเอาผมพูดตรงอันเนี้ยผมซื้อห้าร้อยบาทเนี่ยเขาซื้อมาส่งซื้อมาเป็นห้าร้อยบาทนะครับผมช่วยซื้อเขาเนี่ยคือยิบย่อยอันนี้คือแบบธรรมดาเลยอ่ะคือผมก็ไปขายหกร้อยอย่างเงี้ยเอากำไรร้อยเดียวเจ็ดร้อยอ่ะหกร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะฮะ นะครับก็เอาไปกำไรร้อยเดียวอย่างเงี้ยนะครับช่วยเขาซื้อนะครับบางทีก็เผื่อเขาจะได้มีเงินไปหมุนซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มามาช่วยเราห้าร้อยขายหกร้อยประมาณนั้นนะไม่ได้ไม่ได้อะไรเยอะมาก อันนี้ก็เป็นเอ่อ Betty Boop นะน่ารักเชียว มาเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้ผมน่าจะซื้อมา เกือบสามพันมั้งผมยอมซื้อเพราะมันน่ารักดีนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบขายไม่ได้แล้วก็ให้แฟนเราใส่ได้นะพวกนี้นะครับ Betty Boop นี่นะครับก็เขียนมาถูกต้องนะเป็นมีใบมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะโอนตังค์ให้เลยสำหรับคนที่ส่งมาถูกต้องนะครับดูลายยังน่ารักเลยสีสดมากเลยนี่นะฮะเป็นป้ายนี้ เป็นป้าย made in China นะครับบางคนจะเข้าใจว่ามันเป็นของจีนนะแต่จริงแล้วมันก็เป็นของจีน แต่มันเป็นเสื้อที่ใช้งานและขายในอเมริกานะครับเป็นเสื้อของอเมริกาแต่ว่าเพียงเขาใช้เสื้อของจีนเพื่อลดต้นทุนเท่านั้นนะครับนี่
เยโด
สีสดเลยนะ น่ารักไหม น่ารักเนาะ
เออ
ใหม่มากเลยนะตัวนี้ผมก็ซื้อมาสวยครับ
แล้วจะแรงนะถ้าลายเงี้ย มันแรง
พี่ว่าถ้าลายแบบเนี้ยแล้วเก็บยี่สิบสามสิบตัวแล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะแพงถึงหมื่นบาทแต่ว่าต้องใช้เวลานะไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนหน้าแพงไม่ใช่ เพราะว่ามันมีคุณค่าของมันอยู่แล้วนะอันนี้อ่ะมาดูกัน อันนี้ก็เขียนถูกต้อง มีใบมาโอเคนะครับผมจะโอนเงินตามเลขบัญชีที่คุณส่งมานะครับบางคนถามว่าทำไมต้องส่งก่อนล่ะก็ต้องส่งก่อนเพราะผมซื้อเยอะผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอีกสองซองนี่คือใครใครส่งอะไรมาไม่รู้เลยนะครับไม่รู้เลยว่าใครส่งอะไรมาอันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ย
ทำไมมันมัน
เอสซิ
มันมันชื้นๆวะเป็น Led Zeppelin นะครับ Led Zeppelin นะครับ
ปกอัลบั้ม
Liquid Blue นะเป็นงานของ Liquid Blue แล้วก็เป็นลายเนี้ยสวยนะ แล้วก็ อ่าเย็บตะเข็บเดี่ยวคือมันเป็นเสื้อเก่าแท้นะครับเป็นเสื้อเก่าเป็นเสื้อแท้ บางคนมองสวย แล้วจะมีอีกคนหนึ่งที่มองไม่สวยด้วย
อืม
สำหรับตัวผมคือสวยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมองไม่สวยแต่ผมชอบผมก็ซื้อเก็บไว้เพราะว่า มันมีคุณค่าอย่างอย่างอย่างเดียวที่จำไว้เลยคือพื้นฐานของมันคือเสื้อเก่าและเป็นเสื้อแท้ บางทีเสื้อไม่แท้ก็เล่นได้นะ
อืม
เสื้อไม่แท้แต่เป็น bootleg พวกเนี้ยพวกงานปลอมเก่าๆเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าเสื้อเก่าบางทีรุ่นรุ่นน้องมาถามผมบอกว่าพี่ออฟ bootleg ปีสองพันงานไทยทำเล่นได้ไหมผมผมบอกว่าเล่นได้นะแต่คุณรอยี่สิบปี ก็เล่นไป <laughs> อย่างนี้มันมันมันก็ก็เป็นงานเก่าอยู่แล้วคือขอให้เก่าไว้ก่อนนะครับจะขายง่ายกว่าอ่ะป้ายแชมป์อันนี้ก็เป็นงานตรงปีครับ Limp Bizkit นะฮะ สวยไหมลายหน้าเล็กๆเป็นการจัดวางแบบเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของยุคสองพันพอดีแต่ว่าเก้าสิบมกรานะนี่ฮะด้านหลังเป็นตารางทัวร์ด้วยซึ่งหายากนะ
official มันอยู่ไหน
Limp Bizkit ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีเป็นเสื้อแบบมีหลังตารางทัวร์อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อวานก็จัดหนักแล้ววันนี้ก็มาอีกมาเดี๋ยววันนี้จะรับซื้ออีกวันนี้จะได้เท่าไหร่ ไป อันนี้ก็เป็นเอ่อ Guns N' Roses นะครับ
โคตรเยอะ
เขียนไปนะ ถูกต้องการมาถือให้พี่หน่อยอันนี้เก็บเก็บใบไว้พี่หน่อยเดี๋ยวจะปลิว เนี่ยเก็บขยะไว้ก่อนก็ได้แบบ ทำไมทุกคนทำไมทุกคนแบบ เปียกมาหมดเลยวะ <laughs> ชื้นมาหมดเลยซักก่อนส่งใช่ไหมอันนี้ครับเป็น Guns N' Roses ครับด้านหลังเป็นเก้าหนึ่งเก้าสองที่สำคัญนะพี่ให้ดูตัวนี้ก่อนนะตัวเนี้ยเป็นเสื้อแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อป้ายยุโรปนี่เอาไม่ดูป้ายใกล้ๆกันได้ดูทำไมอ่ะ อันนี้คือป้ายแท้ๆยุโรปยุคเก้าสิบนะบางคนสงสัยนะ พวก Pink Floyd นะครับพวก Pink Floyd พวกเอ่อ เมกาเมทัลลิก้า Megadeth เนี่ยมันเจอป้ายตัวนี้อยู่นะเป็นเสื้อลิขสิทธิ์แท้ของ Brockum นี่แหละที่ขายในยุโรปนะครับเล่นได้นะ บางคนชอบเนื้อผ้าแบบนี้มากกว่านะมีหลายมีหลายท่านนะครับที่แบบชอบแบบเนี้ยนะครับ
ใส่สบายมันนุ่ม
ชอบมากกว่า Brockum เพราะว่าหนึ่งเลยมันได้ยาว ได้ยาวแล้วก็ผ้ามันจะทิ้งตัวนะ บางคนชอบบางคนที่ซื้อไปใส่นะแต่ถ้าคนซื้อไปแบบไปขายต่อเนี่ยเขาชอบเป็นพวกใจแอนอ่า Brockum อะไรเงี้ย อันนี้อ่า
นี่ไงสิบสองลิ้น
อันนี้เขาเรียกกี่ลิ้นวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ผมเคยมีตัวหนึ่งแล้วก็ขายไปแล้ว
เก้า อันนี้เก้าหรือเปล่า
อ่ะเขียนมาถูกต้องนะครับนี่ เป็นบูดูเล้าตัวนี้ก็เป็นงานยุโรปนะครับดูผ้าผ้าบางเฉียบเลย
สิบสองลิ้น
เหรอ
อยากให้ดูผ้ามีความบางบางไหมล่ะเห็นไหม
เออใช่สิบสอง
บางเนาะ ดูลายหลังสวยไหม
จริงๆเลย
กี่ลิ้นสามสิบสองลิ้นนะฮะอ๋อที่เขาเรียกสิบสองลิ้นเหรอตัวนี้เหรอ
สิบสองลิ้น ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่มันมีสิบแปดนึงให้เหรอที่เขาเรียกแม่งสิบแปดลิ้นเลยเหรอ
เฮ้ยหลังสวยว่ะ
บูดูเล้าฮะอันนี้คือที่ผมบอกนะบางคนเขาเรียก
นี่หน้ามัน
สกรีนขึ้นขอบคออ่าแต่ก่อนพ่อค้าจะบอกสกรีนขึ้นขอบคอราคาแพงขึ้นอีกพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่านะเป็นจุดบอกนะแต่ตัวนี้ที่เด็ดที่เด็ดเลยนะคือเป็นงานยุโรปนะครับแล้วก็เนื้อผ้านิ่มมากแล้วลายมันใหญ่มากคือต้องใช้บล็อกสกรีนที่ใหญ่กว่าปกตินะครับมัน
อืม นั่นดิ
แล้วก็เป็นสีขาวด้วยแล้วก็เนื้อผ้ายุโรปด้วยแต่ก่อนถ้าได้ยินคำว่ายุโรปกับปากีน่ากลัวไหม น่ากลัวไหม
แต่ก่อนน่ากลัวนะ
ยุโรปปากีน่ากลัวไหมแต่ทุกวันนี้พี่ขายปากีให้พวกฝรั่งโคตรโคตรสนุกเลยแต่ต้องเป็นของแท้นะ
เออ น่ากลัวน่ากลัว เออ
นี่ฮะเป็นทัวร์ยุโรปนะครับมีฝรั่งเศสมีฟินแลนด์เช็กรีพับลิกนะครับเดนมาร์กเยอรมันนะครับโอ้หลายประเทศนะ
ประมาณ อ่า
โปแลนด์ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
สวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยเยอะนะครับก็เป็นธงชาติลายลิ้นประมาณนี้
สองลิ้นเก้าลิ้น
อ่ะ มาดูกันนะครับ ก็คุณมีอะไรลองส่งมานะเพราะผมซื้อค่อนข้างหลากหลายนะครับขอให้เป็นเสื้อเก่าเสื้อแท้บางทีงานใหม่ลายสวยก็ก็ซื้อนะครับช่วยซื้อได้ก็จะช่วยซื้อกันไปนะอันนี้ก็จะเป็น อ่ะใบถูกต้องเก็บไว้เดี๋ยวไปโอนตังค์ให้น้องเขา นี่ครับตัวนี้อ่ะ เป็นเสื้อ Liquid Liquid Blue งานเก่านะครับ Liquid Blue ป้ายนี้จะอยู่ประมาณช่วงต้น เขาเรียกว่าเก้าสิบพอดีเลยตั้งแต่เก้าสิบพอดีเลยบางทีอาจจะตกไปแปดสิบเก้าแต่น้อยมากๆนะเนื้อผ้าดีที่สุดสำหรับ Liquid Blue นะครับแล้วก็การตัดเย็บดีที่สุดนะครับการการทำของเขาเนี่ยตั้งใจที่สุดนะครับเป็นตัวสร้างชื่อให้กับ Liquid Blue นะเป็นตัวสร้างชื่อให้กับ Liquid Blue ในยุคนั้นลายเทพๆและหลายลายเขาเรียกว่าลายเทพคือลายที่นิยมนิยมหลายๆลายเนี่ยจะอยู่ในยุคนี้นะครับนี่ผมให้ดูนะก็จริงๆมี บี แปดเจ็ดด้วยนะแต่หนึ่งเก้าแปดเจ็ด
เขาลิขิตบู
ที่ อ่ามีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดมีเป็นมาห้าร้อยเก่านี่ฮะอันนี้ก็เป็นลายอีกลายหนึ่งที่หายากคือ แบบเนี้ยถ้าใครมีก็ลองส่งมาขายผมนะเป็น Liquid Blue ที่เป็นป้ายขาวและเขียบเดี่ยวอย่างเงี้ยนะผมให้ราคาตัวละประมาณ
สวยนะ
พันถึงสามพันแล้วแต่ลายนะครับอย่างเงี้ยนะ ซื้อเก็บเก็บไว้นะฮะ ผมจะไปลงขายใน ไอ จี แพงๆหน่อยว่าผมขายฝรั่งอ่ะเอาจริงผมขายฝรั่งลูกค้า ลูกค้าหลักผมพวกต่างชาตินะครับเป็นลายสวยนะเห็นไหมลายหน้าลายหลังคนละลายกันด้วย นะครับสวยนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับยังไงใครสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเสื้อที่เรามีอยู่เนี่ยมีมูลค่ามากน้อยยังไงหรือว่า ไอ้ที่เราเปิดกระสอบได้หรือว่าไอ้ที่พ่อแม่เราส่งต่อมาถึงเราไปค้นเจอในตู้พี่ชายหรือว่าเราแก่แล้วอายุเยอะแล้วสี่ห้าสิบปีไปดูอ่าไปดูเสื้อเก่าๆของเราแล้วดูว่าเฮ้ยมันมีราคาไหมเราลองส่งมาให้ผมดูนะบางตัวในตู้เสื้อผ้าคุณนะฮะอาจจะมีมูลค่าหลักแสนนะครับ
อืม
ลองดูนะ ลองส่งมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยดูนะครับแล้วก็ให้ราคาที่ยุติธรรมนะฮะแล้วก็ถ้าไม่อยากขายก็ จำนำให้ได้นะครับฝากบริการนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะฮะส่งรูปมาประเมินทาง inbox นะแล้วก็เดี๋ยวจัดการให้ทุกคนนะครับดูแลอย่างดีนะครับไว้ใจส่งมาได้เลยนะครับ Offcollector ยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ